สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลช่วงนี้เดือดมากๆนะครับมีความเคลื่อนไหวอย่างไรที่มาสรุปกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะแยกให้เหมือนเดิมนะครับ ข่าวก็สิบเรื่องแรกครับโยงไปที่เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับข้อมูลข่าวไม่ค่อยมีอะไรมากมายเพียงแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็อาจจะแป๊กในเรื่องของการคว้าตัว ฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเนื่องจากว่าความต้องการของนักเตะเนี่ยก็คือการย้ายไปลีกสเปนมากกว่า ทำให้แมนยูก็ต้องยอมถอยไปนะครับ ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากได้นะ คือแมนยูซิตี้บาร์ซ่าบาเยิร์นเปเชเนี่ยอยากได้ แต่เมื่อนักเตะต้องการย้ายไปเรอัลมาดริด ย้ายไปลีกสเปนมากกว่าซึ่งแมนยูก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องยอมถอยเกี่ยวกับดีลนี้กันไป แต่ก็ต้องบอกว่ายังเป็นข่าว gossip กันอยู่ ในประเด็นเรื่องนี้นะครับจริงๆผมยังเชื่อว่าในความรู้สึกของผมเนี่ย ยังมองว่าซัมเมอร์เนี่ยฮาแลนด์เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยก็ยังคงเปิดกว้างนะครับเรื่องของตัวเลือกนะ โอเคนะครับก็ติดตาม รับชมกันแล้วกันในเรื่องการย้ายทีมของฮาแลนด์ที่ น่าจะดูเดือดเป็นอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมาครับตามรายงานจากสกายอิตาเลียนะครับก็มีการรายงานกันออกมาครับว่าเอซีมิลานเนี่ยสนใจยืมตัวเอริกบายี่นะครับแนวรับตัวสำรองของแมนยูในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับ ซึ่งว่ากันว่าถ้าเกิดมิลานเนี่ยไม่ได้เอริกบายี่ก็น่าจะเล็งไปที่นาธานอาเก้ของทางซิตี้ แล้วก็มีโปมาลีของอาร์เซนอลมีมาลองซาของทางเชลซีก็อยู่ในข่ายด้วยนะครับซึ่งบายี่เนี่ยเป็นที่สนใจของมิลานเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะครับมีข่าวเชื่อมโยงมาหลายครั้งแล้วไม่ได้แบบเพิ่งมาเป็นข่าวนะก็ นี่คือประเด็นที่น่าสนใจเอริกบายี่เองนะครับที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ ไม่ได้ผิดโอกาสเรื่องการย้ายทีมด้วยนะถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าสนใจเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับมากันที่สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์กันหน่อยนะครับตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับมีการรายงานกันออกมานะครับว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยกำลังพิจารณาขายสตีเวนเบิร์กไวน์ปีกทีมชาติฮอลแลนด์นะครับที่ณเวลาเนี้ยได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปมากมายซึ่งตัวเต็งเนี่ยว่ากันว่าได้เป็นอาแจ็คนะครับตอนนี้สเปอร์ก็กำลังตัดสินใจขายแล้วแล้วก็ดีลแรกๆเนี่ยที่มีการยื่นกันเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นอาแจ็คนี่แหละให้ความสนใจนะครับจริงๆก็หลายๆสโมสรด้วยประมาณนั้นฮะแต่ว่า ต้องบอกว่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้มีการตกลงอะไรกันเลยเกิดขึ้นในตอนนี้ครับแต่โอกาสการย้ายทีมเนี่ยมีแน่นอนนะตามรายงานจากโรมาโน่นะครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าวของทางท็อตแนมสเปอร์มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็เชื่อมโยงไปในเรื่องของดิยานคูรูเซฟสกี้นะครับ มีรายงานกันออกมานะครับจากกันโชเมกาโต้เนี่ยรายงานเปิดเผยว่า ตอนนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยกำลังเจรจากับทางยูเว่ถึงความเป็นไปได้ในการสลับดีลระหว่าง ทานกันก้ากับดิยานโคโลเซฟสกี้ในช่วงมกราคมนะครับ ซึ่งฝั่งสเปอร์เนี่ยอาจจะต้องยอมบวกนักเตะหนึ่งคนแล้วก็ค่าตัวอีกประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับในการคว้าตัวแข้งรายนี้นะฮะ ซึ่งนั่นแหละครับก็เป็นปัญหากัน มันยังเคลียร์กันไม่ขาดนะครับเรื่องของข้อเสนอที่น่าสนใจนะฮะฝั่งยูเว่ก็อาจจะอยากได้สักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโรแต่ว่าฝั่งสเปอร์เนี่ยนะฮะก็เต็มที่ได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะครับก็รอติดตามดีลนี้กันนะครับนะแล้วก็เรื่องของทางเชลซีกันหน่อยนะครับเชลซีมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามรายงานข่าวก็สิบกันออกมานะครับ มีรายงานกันออกมาว่า PSG เนี่ยกำลังสนใจคว้าตัวลูกากูกองหน้าของทางเชลซีไปร่วมทัพนะฮะซึ่งมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าเกิด PSG ต้องการกองหน้ารายนี้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องยอมทุ่มราวๆ เก้าสิบ ล้านยูโรครับเพื่อเป็นการแลกลายเซ็นกับลูกากูแล้วก็เชื่อว่านักเตะรายนี้ก็น่าจะสนใจย้ายทีมอีกด้วยนะครับนะก็ ประมาณนี้นะครับเรื่องของลูกากูที่มีโอกาสการย้ายทีมเป็นข่าวข้อสิบเฉยๆนะครับในประเด็นเรื่องนี้ ส่วนทางเชลซีครับมีข่าวเชื่อมโยงเรื่องของกองหน้ารายใหม่นะครับหรือว่าแนวรุกรายใหม่ โดยรายงานออกมาครับว่านาปาลีพร้อมปล่อยดาวยิงคนสำคัญอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับออกจากทีมในราคาอยู่ที่ หกสิบหก ล้านปอนด์นะครับท่ามกลางความสนใจของทางเชลซีด้วยนะครับเชลซีก็อาจจะมุ่งมั่นไปคว้าโอซิมเฮนเข้ามาเป็นตัวแทนของลูกากูก็ได้นะครับนะแต่ว่าราคาค่าตัวก็อยู่ในระดับที่สูงหน่อยนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าราคาก็อาจจะคิดหนักนะครับส่วนตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับมีการโยงมาที่เรื่องของลูก้าดีนะครับที่สถานการณ์ณตอนนี้เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยกำลังดุเดือดเลยนะครับ ตามรายงานล่าสุดณเวลานี้ครับโรมาโน่เนี่ยมีการ confirm นะครับว่าตอนนี้แอสตันวิลล่าเนี่ย เป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้ตัวลูก้าดีนมาร่วมทีมนะครับหลังจากที่เดินหน้าพูดคุยกับเอเวอร์ตันมาสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะสักประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับ แล้วก็ทีมที่ให้ความสนใจอื่นๆเนี่ยก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นเชลซีเวสต์แฮมนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจด้วย ซึ่งราคาที่แอสตันวิลล่าหรือว่าหลายๆทีมให้ความสนใจเนี่ย ต้องมีการจ่ายในราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ได้ส่วนเรื่องของเลสเตอร์กันหน่อยนะครับตามรายงานข่าวก็สิบกันออกมาเนี่ยนะครับก็มีการรายงานกันออกมานะว่าเลสเตอร์เนี่ยกำลังพิจารณาคว้าตัวทอสเคสเวลปีกของทางนอริชซิตี้เอามาชุบฟอร์มใหม่นะครับซึ่งณเวลาเนี้ยแคสเวลเนี่ยผลงานตกไปเยอะนะครับซึ่งทางเบรนดอน รอเจอร์เนี่ยนะครับก็กำลังพิจารณาการคว้าตัวนักเตะรายนี้ในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องแย่งกับอีกหลายทีมในอังกฤษเหมือนกันนะครับอย่างเช่นนิวคาสเซิลที่เงินทุนหนาเนี่ยก็ให้ความสนใจแข้งรายนี้เช่นเดียวกันนะฮะก็ นี่คือรายงานออกมาน่าสนใจประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าวของทางนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับมีรายงานออกมาเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของทางเบอร์นัวบาเดชิลนะครับแนวรับหรือว่าเซนเตอร์ดาวรุ่งจากโมนาโกนะครับ ตามรายงานล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลกำลังพิจารณาการคว้าตัวแนวรับรายนี้จากโมนาโกนะครับซึ่งแนวรับวัย ยี่สิบ ปีรายนี้นะครับได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเวสต์แฮมนะครับ แมนยูก่อนหน้านั้นแล้วก็วูฟด้วยนะครับตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยก็เป็นนิวคาสเซิลนี่แหละที่ให้ความสนใจด้วยนะครับจริงๆนิวคาสเซิลเนี่ยก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก่อนเนี่ยก็ไปติดต่อซื้อตัวสเวนบอสแมนมานะครับแต่ว่ารายนั้นเนี่ยมันเจรจายากนอกจากนี้ครับเรื่องของกองหน้าเนี่ยนิวคาสเซิลก็ตกเป็นข่าวเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวคริสวูดนะครับศูนย์หน้าของทางเบอร์ลี่นะครับมาเสริมความคมเพิ่มเติมนะครับว่ากันว่าตอนนี้นิวคาสเซิลได้มีการติดต่อเบื้องต้นกับนักเตะไปแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีการสัญญาให้เร็วที่สุดเนี่ยน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นการปิดเดียวกันไปเพิ่มเติมนั่นแหละนะสำหรับนิวคาสเซิลช่วงนี้ก็มีการเล็งหลายๆนักเตะกันเอาไว้รีบเสริมนะครับ เวลาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงมกราคมเนี่ยมันมีน้อยเพราะฉะนั้นมีอะไรก็รีบเสริมกันไปนะครับส่วนเรื่องของทางไบรตันเนี่ยนะครับมีประเด็นเคาะกันออกมาจากดิแอตแลนติกครับสื่อดังเลยนะฮะซึ่งตามรายงานออกมาเนี่ยว่ากันว่าไบรตันเนี่ยก็ไม่ได้รีบเร่งที่จะปล่อยบิซูมาออกจากทีมในช่วงเดือนนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากหลายทีมในอังกฤษก็ตามนะโดยเฉพาะแอสตันวิลล่าที่เป็นทีมตัวเต็งณตอนนี้นะครับซึ่งสัญญาของนักเตะเนี่ยก็เหลืออีกสิบแปดเดือนก็ตามแหละมันอาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็ไม่ได้รีบเร่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทีมไหนต้องการในช่วงนี้มากที่สุดเนี่ยก็อาจจะต้องมีการจ่ายในราคาอยู่ที่ห้าสิบล้านปอนด์ได้นะครับก็เชื่อว่าราคานี้ มันอยู่ในระดับสูงไหมก็อยู่ในระดับสูงครับแต่ว่าเรื่องของฝีเท้าเนี่ยก็น่าสนใจนะสำหรับอีฟบิซูมานะครับหลายทีมในอังกฤษให้ความสนใจเยอะมากโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ